ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ คนที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้เนี่ย ไม่ใช่ใช้แต่แค่กำลัง แต่ว่าจะต้องใช้สติปัญญา ซึ่งนั่นปรากฏขึ้นในวรรณกรรมสามก๊ก เป็นที่ยอมรับอย่างชัดเจนนะครับว่าขงเบ้งนั้นถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดปราชญ์แห่งยุคสามก๊ก ซึ่งเกิดขึ้นประมาณ 1,800 ปีที่แล้ว ยาวมาจนกระทั่งถึงตอนนี้ก็ยังมีชื่อเสียงเรียงนาม ถึงความปราดเปรื่องความชาญฉลาดเป็นอย่างยิ่ง ขงเบ้งได้ใช้แผนการยุแยงตะแคงรั่วที่ทำให้ยงคีและโกเตงนั้นเกิดการผิดใจกัน สุดท้ายโกเตงนำศีรษะของยงคีมามอบให้กับขงเบ้ง ถือเป็นการขอเข้าสวามิภักดิ์ต่อขงเบ้ง เมื่อครั้งที่ขงเบ้งนั้นกรีธาทัพจากเอ็กจิ๋วเสฉวนลงใต้เพื่อปราบชนเผ่าป่าเถื่อน คราวนี้เนี่ยชนเผ่าป่าเถื่อนที่มีพันธมิตรอย่างโกเตงและกองทัพรวมถึงกองทัพของจูโพที่นำโดยจูโพนั่นแหละครับ โกเตงต้องการสร้างความเชื่อมั่นในความจริงใจของโกเตงที่มีต่อขงเบ้ง เพราะอยากจะสวามิภักดิ์เหลือเกิน ไม่มีทางรอดแล้ว ขงเบ้งจึงได้ต่อรองว่า ถ้าสามารถนำศีรษะของจูโพมาได้ นี่ก็จะถือว่าเป็นการแสดงให้เห็นถึงความจริงใจของโกเตงที่มีต่อขงเบ้งเป็นแน่แท้ โกเตงรับคำขงเบ้ง แล้วนำทหารมือขวาที่ตัวใหญ่ ร่างกายกำยำสูงมาก หน้าตาเกรี้ยวกราดอยู่ตลอดเวลานั่นก็คืองากฟัน โกเตงและงากฟันนำกำลังทหารมุ่งไปยังค่ายของจูโพ เพื่อหมายจะปลิดชีวิตจูโพให้ลาโลกไปแบบไม่สมัครใจแล้วนำศีรษะมามอบให้กับขงเบ้ง ซึ่งเมื่อโกเตงและกองทัพเคลื่อนพลไปจนกระทั่ง ใกล้จะถึงค่ายของจูโพ ระยะทางห่างประมาณ10 ลี้แล้ว จูโพนั้นเป็นมิตรกับโกเตง เห็นว่าเป็นกองทัพของโกเตงก็มีความดีใจว่าเพื่อนฉันมาแล้ว เพื่อนฉันมาเยี่ยมแล้ว โกเตงเมื่อเห็นจูโพก็ทำการตวาดไปยังจูโพว่าจูโพทำไมเจ้าจะต้องทรยศหักหลังเพื่อนด้วยเล่า นั่นก็เพราะว่าขงเบ้งครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับไปหลอกโกเตงว่าจูโพเขียนหนังสือสวามิภักดิ์มา และหมายจะเอาชีวิตของโกเตง ซึ่งนั่นไม่ใช่ความจริงที่เป็นข้อเท็จจริงแต่อย่างใด หากแต่ว่าโกเตงนั้นเข้าใจผิดไปแล้ว และตะโกนด่าเหยงเหยงเหยงใส่จูโพบอกว่าเจ้าจูโพ เจ้านี่คิดคดทรยศ อยากจะไปสวามิภักดิ์ต่อขงเบ้ง <laughs> อยากจะให้ขงเบ้งสังหารเราเชียวรือนั่นคือคำพูดของโกเตงนะครับ ปรากฏว่าจูโพนั้นงงสิครับ งงเป็นไก่ตาแตกครับ ไม่รู้เรื่องรู้ราว อาจจะเป็นแนวพูดไม่ค่อยเก่งแล้วครับ อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนั่งอยู่บนม้า ปรากฏว่ายังไม่ทันจะได้เอื้อนเอ่ยคำใด งากฟันครับ ควบม้าช้าบุกเข้าไป อ้อมไปทางด้านหลังครับ แล้วใช้ง้าวจัดการสังหารให้จูโพนั้นจะต้องตกม้าลาโลกไปแบบไม่สมัครใจเลยทีเดียวแล้วครับ หลังจากนั้นครับสถานการณ์กองทัพของจูโพนั้นก็ตกใจสิครับ เพราะว่าไม่มีผู้บัญชาการรบแล้ว โกเตงจึงได้ทำการประกาศอย่างเสียงดังก้องไปยังพื้นที่แห่งนั้นทั้งหมดปานอสนีบาตเลยทีเดียวครับลือลั่นเลยทีเดียวแล้วครับ บอกว่าทหารคนใด ที่ยอมเข้ากับเราจะไว้ชีวิตหากแม้นตัดสินใจที่จะไม่เข้าด้วยกับเราก็จะต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจบัดเดี๋ยวนี้พวกเจ้าว่าไงโอ้โหโกเตงประกาศกร้าวครับเสียงดังกึกก้องด้วยความโมโหโทโสครับทหารจูโพดีเช่นนั้นเป็นไงครับสุดลงครับคำนับแล้วครับยอมสวามิภักดิ์ต่อท่านโกเตงโกเตงจึงได้ควบรวมนะครับเอาลูกน้องกองทัพของจูโพมารวมกันแล้วทำการเดินทัพไปหาขงเบ้งโดยมอบศีรษะของจูโพให้กับขงเบ้งขงเบ้งได้เห็นเช่นนั้นก็มีความสบายใจเป็นยิ่งนักหัวเราะร่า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 บอกเอ้ยโกเตงเจ้านี่ใช้ได้เลยทีเดียวเจ้าสังหารสองคนนั้นมาให้กับเราข้าโอเคข้าเชื่อใจเจ้าแล้วว่าแล้วขงเบ้งจึงตั้งให้โกเตงนั้นเป็นเจ้าเมืองเมืองหนึ่งและให้งากฟันเป็นผู้บัญชาการทหารอีกเมืองเมืองหนึ่งดังนั้นศึกกองทัพพันธมิตรของเบ้งเฮกม่านอ๋องซึ่งไม่ได้มาด้วยกองทัพพันธมิตรของม่านอ๋องประกอบไปด้วยกองทัพของจูโพกองทัพของโกเตงและกองทัพของยงขี่สลายไปสองกลายมาเป็นพวกของขงเบ้งโดยปริยายเลยทีเดียวล่ะครับ ว่าจะกล่าวถึงฝ่ายของอ่องค้างเจ้าเมืองเองเฉียงบ้างนะครับท่านผู้ชมยังจำได้ใช่ไหมครับที่ผมเคยพูดถึงอ่องค้างซึ่งอ่องค้างเนี่ยเป็นคนที่พยายามที่จะต่อต้านนะฮะไม่ถูกครอบงำโดยเบ้งเฮกม่านอ๋องนะฮะก่อนหน้านั้นเนี่ยเบ้งเฮกได้พยายามรวบรวมเจ้าเมืองต่างๆนะฮะ ทั้งหมด4หัวเมืองด้วยกัน3หัวเมืองเนี่ยยอมเบ้งเฮกไปแล้วนั่นก็คือโกเตงยงคี แล้วก็จูโพเนี่ยนะฮะ มีเพียงอ่องค้างเท่านั้นครับที่ไม่ยอมก็เลยทำให้ถูก โจมตีอย่างหนักนะครับที่เมืองเองเฉียงที่อ่องค้างนั้นเป็นเจ้าเมืองอยู่ ปรากฏว่าขงเบ้งเนี่ยนะ รู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีครับก็มีความซาบซึ้งใจนะฮะในความภักดีของอ่องค้างที่มีต่ออาณาจักรจ๊กก๊กเดินทางครับไปหาอ่องค้างที่เมืองเองเฉียงฮะอ่องค้างก็มาต้อนรับท่านสมุหนายกแห่งจ๊กก๊กเป็นอย่างดีนะฮะขงเบ้งก็ถามอ่องค้างว่าท่านอ่องค้าง ข้าเห็นว่าท่านเนี่ยมีคนที่มีความกล้าหาญเป็นยิ่งนัก ท่านมีความภักดีต่อจ๊กก๊กอยากทราบว่านอกจากท่านอ่องค้างแล้วเนี่ยมีผู้ใดอีกที่ช่วยเหลือท่านจนสามารถที่จะต่อต้านกองทัพของพวกกบฏได้อ่องค้างก็บอกว่าอันตรายที่เกิดขึ้นความเสี่ยงภยันตรายที่เกิดขึ้นนั้นข้าโชคดีเหลือเกินที่มีผู้บัญชาการทหารที่มีชื่อว่าลิคี ลิคีนี่ช่วยเหลือเป็นอย่างดีสามารถที่จะต้านทานกลยุทธ์กลเม็ดเด็ดพรายมีความสามารถท่านลองคิดดูสิเห็นไหมลิคีเนี่ยเพียงแค่คนเดียวที่บัญชาการรบก็สามารถที่จะต่อต้านกองทัพฝ่ายกบฏได้ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเลยสามารถรักษาเมืองเองเฉียงไว้ได้ อ่องค้างก็พูดไปใหญ่เลยทีเดียวแล้วครับขงเบ้งได้ยินเช่นนั้นก็ว้าว great เฮิงเฮาลิคีผู้นี้อยู่ที่ไหนข้าอยากจะพบเขาเหลือเกินอยากจะขอบคุณเขาอยากจะพูดคุยกับเขาเหลือเกินอ่องค้างก็ไปพาลิคีนะฮะมาพบกับท่านอาจารย์ขงเบ้งนะฮะลิคีมาถึงก็ทำการคารวะท่านอาจารย์ขงเบ้งนะฮะสมุหนายกแห่งจ๊กก๊กนะโอ้ยขงเบ้งก็มองนะฮะอากับกิริยามองบุคลิกภาพมองภาพทั้งหมดเลยแล้วก็ดูแววตาชื่นชมครับขงเบ้งบอกโอ้ยนี่ตัวจริงเสียงจริงมาแล้วนะได้รับทราบความสามารถและคุณูปการของท่านลิคีจากท่านองค้างมาเยอะมากมายโอ้โหนี่ได้เห็นเจอตัวจริงเสียงจริงนี่รู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่ง ลิคีก็คงจะเขินแล้วครับท่านผู้บัญชาการลิคีแห่งเมืองเองเฉียงเนี่ยเอาล่ะขงเบ้งก็ถามต่อไปยังลิคีว่าแล้วท่านลิคีเนี่ยมีวิธีการอย่างไรที่สามารถที่จะป้องกันและต่อต้านกองทัพของฝ่ายกบฏได้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิเพราะว่าข้อมูลที่ท่านลิคีได้เล่ามานี่ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการที่ข้าขงเบ้งเนี่ยจะพากำลังทหารเข้าไปปราบปรามพวกกบฏโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเผ่าม่าน ลิคีก็เลยบอกว่าของแบบนี้มันต้องมี top secret มันมีเคล็ดลับนะท่านขงเบ้งเอ้ยขงเบ้งก็ถามเคล็ดลับอะไรลิคีเล่าให้ฟังหน่อยอย่าปิดบังกันเลยอยากรู้อยากรู้จริงๆลิคีก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันท่านอาจารย์ขงเบ้งท่านรอสักครู่แล้วลิคีก็เดินหายวับเข้าไปในห้องทำงานของลิคีครับแล้วก็กลับมาหาขงเบ้งอย่างรวดเร็วพร้อมกับวัตถุที่อยู่ในมือขงเบ้งก็ชำเลืองมองแล้วครับว่าวัตถุนั้นมันคืออะไรกันแน่ปรากฏว่าวัตถุนั้นนะครับก็คือแผนที่ครับมันเป็นแผนที่ที่มีลายแทงซับซ้อนซ่อนเงื่อนเหลือเกินขงเบ้งก็เลยถามว่าท่านลิคีท่านไปหยิบแผนที่มานี่คือเคล็ดลับของท่านหรือท่านช่วยขยายความเล่าให้ฟังหน่อยจะได้หรือไม่ ก็ปรากฏว่าลิคีครับก็กางออกมาเป็นแผนที่จริงๆด้วยแล้วครับแล้วก็เล่าให้ฟังว่าแผนที่นี้เป็นแผนที่ที่มีที่มาที่ไปข้าขอเล่าที่มาที่ไปก่อนจะได้หรือไม่ล่ะท่านอาจารย์ขงเบ้งขงเบ้งก็บอกว่าได้อย่างแน่แท้ท่านลิคีท่านพูดมาเลยลิคีก็เลยเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เนี่ยข้าก็มีการลาดตระเวนแล้วก็มีกองสอดแนมไปสอดแนมมาปรากฏว่าสอดแนมไปสอดแนมมาก็ได้รับทราบข่าวว่าเบ้งเฮกเผ่าม่านเนี่ยมีความต้องการอย่างแรงกล้าที่จะก่อการกบฏแล้วก็ต้องการที่จะตีเมืองที่แข็งเมืองด้วยจะขยายอิทธิพลของตัวเองนั่นแหละข้าลิคีก็เลยสั่งให้ลูกน้องเนี่ยทำการเล็ดลอดเข้าไปในพื้นที่ของเผ่าม่านไปเขียนไปวาดแผนที่ไปสืบข่าวทั้งหมดทั้งปวงจนกระทั่งได้แผนที่เชิงกลยุทธ์ที่รู้ทางหนีทีไล่สำรวจภูมิประเทศในการเดินทัพตรงไหนที่อันตรายตรงไหนที่ปลอดภัยตรงไหนที่มีพิษตรงไหนไม่มีพิษตรงไหนมีอาหารตรงไหนมีต้นไม้ที่เป็นประโยชน์ข้ารู้ทะลุปูโปงอยู่ในแผนที่นี้ว่าแล้วลิคีก็บอกขอมอบแผนที่นี้เป็นของขวัญให้กับท่านอาจารย์ขงเบ้งเพื่อจะได้ยกไปปราบกบฏให้เรียบร้อย ผมมาลองถอดรหัสสกัดกลยุทธ์นะครับว่าทำไมลิคีนะครับแล้วก็ตัวของอ่องค้างเนี่ยจึงมีความตั้งใจที่จะทำดีครับกับฝ่ายของจ๊กก๊กแล้วก็ไม่ยอมเป็นกบฏต่อจ๊กก๊กผมคิดว่านี่เป็นแบรนด์หนึ่งนะครับที่เล่าปี่ได้สร้างมาอย่างยาวนานนะครับเล่าปี่ได้สร้างแบรนด์อย่างยาวนานมาทำให้ตัวของอ่องค้างเนี่ยนะแล้วก็ลีคีซึ่งอยู่ที่เมืองเองเฉียงเนี่ยไม่ยอมที่จะเข้าด้วยกับเผ่าม่านครับท่านลองคิดดูนะครับถ้าไปเข้ากับเผ่าม่านสุดท้ายเบ้งเฮกนั้นก็คงจะใช้วิธีการป่าเถื่อนหรือไม่อย่างไรกับฝ่ายของเองเฉียงชาวบ้านก็คงจะไม่ชอบสไตล์นั้นก็คงจะต้องชอบสไตล์ของจ๊กก๊กมากกว่าเพราะว่าเป็นเมืองเล็กๆยังไงก็ต้องอยู่ภายใต้การปกครองอีกทั้งเล่าปี่นั้นก็คือราชวงศ์ฮั่นเดิมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเองเฉียงเมืองนี้ก็คงจะเต็มไปด้วยคนที่มีความภักดีต่อราชวงศ์ฮั่นเอาล่ะพอลิคีนั้นทำการมอบแผนที่ให้กับท่านอาจารย์ฮกหลงขงเบ้งขงเบ้งก็รู้สึก Amazing แล้วก็ดีใจเป็นยิ่งนักกางแผนที่ออกดูแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งใจในความมีน้ำใจของลิคีก็บอกว่าแผนที่นี้ท่านเก็บเอาไว้ข้าก็ขอเก็บเอาไว้ด้วยแต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็คือข้าขงเบ้งขอแต่งตั้งให้ท่านลิคีนั้นเป็นผู้บังคับการแผนที่เป็นนายทหาร navigation นะครับ GPS เลยโอ้โหแต่ไม่ใช่ GPS แบบในยุคปัจจุบันก็คือเป็นนายเอาอธิบายง่ายๆก็คือว่าเป็นนายทหารผู้เชี่ยวชาญทางด้านการนำทาง เป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่เลยทีเดียวแล้วครับโอ้โหลิคีก็ดีใจบอกจะทำหน้าที่ให้เป็นอย่างดีขงเบ้งก็บอกว่าจะต้องพึ่งท่านและในการเคลื่อนพลเคลื่อนทัพบุกเข้าไปในเผ่าม่านดินแดนของเผ่าม่านเพื่อปราบกบฏให้สิ้นซากให้จงได้ หลังจากที่ขงเบ้งนั้นได้ลิคีมาเป็นนายทหาร navigation นะฮะนำทางไปสู่การปราบปรามบรรดาพวกเผ่าม่านในแถบพื้นที่เผ่าม่านเนี่ยนะครับก็มีทหารเข้ามารายงานนะครับบอกว่ามาบัดนี้มีพระกระแสรับสั่งจากจักรพรรดิเล่าเซียนอาเต้าให้มีราชทูตนั้นมาขอเข้าพบกับท่านสมุหานายกขงเบ้งซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นแม่ทัพใหญ่ในการเข้าโจมตีเผ่าม่านในบัดดลขงเบ้งบอกว่าให้เจ้าไปพาราชทูตผู้นั้นมาพบกับเราโดยพลันทหารก็รีบไปพาราชทูตผู้นั้นมาเข้าพบกับท่านอาจารย์ฮกหลงขงเบ้งนะครับการแต่งกายของราชทูตผู้นั้นเนี่ยมีลักษณะนุ่งห่มสีขาวนะฮะซึ่งไม่ได้เป็นนักบวชแต่อย่างใดหากแต่ว่าเป็นชุดในการไว้ทุกข์ต่อพี่ชายของเขาขงเบ้งมองไปก็เห็นว่าคนผู้นั้นชื่อว่ามาเจ๊กมาเจ๊กนั้นเป็นน้องชายของมาเลี้ยงซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ข้างกายจักรพรรดิเล่าปี่ตราบจนกระทั่งจักรพรรดิเล่าปี่นั้นได้เสด็จสวรรคตไปมาเจ๊กผู้นี้ก็มาไว้ทุกข์นะครับแล้วก็ถือพระกระแสรับสั่งจากจักรพรรดิเล่าเซียนนะฮะมาทำการเข้าพบกับท่านอาจารย์ขงเบ้งขงเบ้งถามว่าท่านมาเจ๊กมาที่นี่ได้รับสั่งอะไรหรือมาเจ๊กก็เลยบอกไปยังขงเบ้งว่าข้ามาเจ๊กได้รับพระกระแสรับสั่งจากจักรพรรดิเล่าเซียนให้มาทำการแจกจ่ายของพระราชทานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจต่อพวกทหารหาญทั้งหลายขงเบ้งบอกดีเหลือเกิน ดีเหลือเกิน หลังจากนั้นม้าเจ๊กก็ทำการแจกจ่ายข้าวของนะฮะของพระราชทานต่างๆจากจักรพรรดิเล่าเซียนให้กับบรรดาทหารหาญไปแจกจ่ายกันต่อไปขงเบ้งบอกว่าเอาละภารกิจหลักของท่านสำเร็จแล้วในเมื่อท่านม้าเจ๊กมาก็ดีแล้วข้าได้ยินชื่อเสียงเรียงนามและความสามารถเลื่องระบือไกลของท่านม้าเจ๊กในความปราดเปรื่องในการวางแผนการรบเป็นอย่างมาก จึงจะขอให้ท่านม้าเจ๊กนั้นได้มาสนทนาพูดคุยกันหารือกันเรื่องของการเคลื่อนพลเคลื่อนทัพไปจัดการเจ้าเบ้งเฮกม่านอ๋องในครานี้ ท่านม้าเจ๊กมีเวลาจะคุยกันไหมล่ะ ม้าเจ๊กก็ถามว่าท่านขงเบ้งรีบหรือไม่ขงเบ้งบอกไม่รีบนี่ผมก็แซวเล่นนะครับขงเบ้งก็บอกเอาละไม่รีบมาทำการพูดคุยกันเถิดลักษณะท่าทางอากัปกิริยาของขงเบ้งนั้นมีความนับถือนะฮะในความรู้ความสามารถของม้าเจ๊กเป็นมากมายขงเบ้งก็เลยทำการถามม้าเจ๊กไปว่าท่านทราบข่าวการเคลื่อนพลเคลื่อนทัพครานี้ของพวกข้าในการเข้าตีเผ่าม่านท่านม้าเจ๊กท่านมีความคิดเห็นเป็นประการใดกันล่ะ ม้าเจ๊กจึงได้พูดไปยังขงเบ้งว่าท่านขงเบ้งข้าก็มีความคิดของข้าอยากให้ท่านได้ฟังซะหน่อยความคิดของม้าเจ๊กม้าเจ๊กได้พูดว่าพวกชนเผ่าม่านนั้นเป็นพวกป่าเถื่อนหยาบกระด้างน้ำใจไม่เหมือนพวกเราชาวเมืองชาวฮั่นข้าคิดว่าคราวนี้ท่านขงเบ้งยกกองทัพไปก็คงจะสามารถปราบเบ้งเฮกกับพวกชนเผ่าม่านได้โดยไม่ยากนักเรียกว่า easy easy ง่ายเป็นแน่แท้หากแต่ว่าถ้าเกิดเหตุทางเหนือแล้วท่านขงเบ้งนั้นจะต้องกรีธาทัพไปเข้าต่อสู้กับพวกโจผีแล้วไซนั่นก็จะเป็นช่องที่ทำให้พวกเผ่าม่านทรยศต่อพวกเราในทันทีเพราะด้วยน้ำจิตน้ำใจความหยาบช้าของพวกเผ่าม่านนั้นคงจะไม่ยอมเราเป็นแน่แท้แถมระยะทางก็ไกลเขาคงไม่ยอมอยู่ใต้อานัตเราหากเราไม่ปกครองและคอยอยู่ในสายตาตลอดเวลาดังนั้นตำราพิชัยสงครามก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าให้ครองเมืองเป็นรองแต่ครองใจเป็นเอกชนะใจเป็นเอกชนะเมืองเป็นรอง นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำขงเบ้งได้ยินในสิ่งที่ม้าเจ๊กพูดก็เข้าใจความหมายว่าครองเมืองเป็นรองก็คือการเข้ายึดอำนาจเข้าตีพวกเผ่าม่านนั้นคงไม่ใช่เรื่องยากแต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือการสามารถที่จะใช้ใจในการชนะใจของพวกเผ่าม่านให้ยอมแพ้และยอมอยู่ภายใต้การปกครองแต่โดยดี ขงเบ้งเห็นถึงความคิดที่หลักแหลมของม้าเจ๊กก็มีความนับถือมากขึ้นมากขึ้นขงเบ้งจึงบอกว่าอ้าวล่ะก็ในเมื่อท่านม้าเจ๊กมาแล้วก็ไม่ต้องรีบกลับไปท่านม้าเจ๊กพูดได้ถูกใจตรงใจข้าเป็นยิ่งนักดังนั้นข้าขอแต่งตั้งให้ท่านม้าเจ๊กได้เป็นที่ปรึกษากองทัพเคลื่อนที่วางแผนร่วมกันต่อไปในการเข้ายึดเข้าจัดการปราบปรามพวกเผ่าม่านให้สิ้นซากว่าแล้วขงเบ้งก็สั่งให้กองทัพทำการเคลื่อนทัพลั่นกองรบเคลื่อนทัพต่อไปเพื่อเข้าจัดการสถานการณ์การแข็งเมืองของพวกเผ่าม่านอย่างเต็มที่ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เป็นช่วงรอยต่อนะครับระหว่างการเคลื่อนพลเคลื่อนทัพแล้วก็เป็นการจัดเตรียมสรรพกำลังในการเข้าตีพวกเผ่าม่านนะครับของท่านอาจารย์ฮกหลงขงเบ้งในฐานะที่เป็นแม่ทัพใหญ่เคลื่อนพลเคลื่อนทัพไปแล้วก็ได้กำลังสำคัญอย่างม้าเจ๊กมาเป็นพลังทางความคิดต่อไปแต่ท่านผู้ชมครับม้าเจ๊กผู้นี้คือคนที่อดีตจักรพรรดิเล่าปี่ผู้สวรรคตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยได้เคยกล่าวเตือนต่อขงเบ้งว่าอย่าได้เชื่อคำพูดของม้าเจ๊กมากนักเพราะคนคนนี้เป็นคนที่คุยโวโอ้อวดแล้วก็เป็นคนที่ขี้โม้แหละครับเอาง่ายๆแล้วครับทำเป็นรู้ดีไม่ได้รู้ขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าขงเบ้งนั้นมองว่าม้าเจ๊กนั้นเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็น่าจะช่วยได้นะครับอีกทั้งม้าเจ๊กนั้นได้แสดงความคิดที่หลักแหลมพอสมควรนะครับตามหลักพิชัยสงครามบอกว่าการเข้าตีพวกเผ่าม่านนี่ก็ไม่ควรที่จะเอาชนะเฉพาะกำลังแต่จะต้องเอาชนะทางความรู้สึกทางใจให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะอยู่ภายใต้การปกครองการบริหารของฝ่ายจ๊กก๊กอันนี้ก็น่าสนใจครับซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าท่านอาจารย์ขงเบ้งนั้นพยายามหยิบใช้คนที่มีประโยชน์นะฮะไม่ว่าจะเป็นลิคีนะครับที่จะมาช่วยในการนำทางได้แผนที่มาแล้วอันนี้ก็จะทำให้ทหารนั้นไม่พลาดไปโดยง่ายนะครับการรบเนี่ยท่านซุนวูก็เคยได้กล่าวไว้ว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งก็ไร้พ่ายถ้ารู้ภูมิประเทศของเผ่าม่านแต่เผ่าม่านไม่รู้ความคิดของฝ่ายขงเบ้งการเอาชนะก็ยิ่งจะง่ายลงไปอีกและสำคัญนะครับผมเชื่อว่าขงเบ้งไม่อยากจะสูญเสียทหารแม้แต่คนเดียวครับในการเข้าปราบเผ่าม่านดังนั้นการที่มีข้อมูลของฝ่ายตรงข้ามเยอะๆในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามนั้นไม่มีข้อมูลอันนี้แหละครับก็คือความได้เปรียบเป็นอย่างมหาศาลเลยทีเดียวท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามรับชมรับฟังนะครับรายการการวิเคราะห์กลยุทธ์3ก๊กโดยผมนะฮะในรายการ3ก๊กพอดแคสต์ต่อไปนะฮะในคลิปต่อไปเนี่ยก็จะพูดถึงการเข้าปะทะกันแหละนะการที่จะต้องเข้ามาต่อสู้กันระหว่างฝ่ายของสมุหานายกขงเบ้งกับฝ่ายของเบ้งเฮกม่านอ๋องเรื่องราวนั้นม่านอ๋องยังมีจอมพล3ถ้ำแม่ทัพ3ถ้ำที่จะเข้ามาช่วยเบ้งเฮกนะครับในฐานะที่เป็นม่านอ๋องแล้วดูซิว่าการต่อสู้ที่มีความพิสดารนะครับของพวกเผ่าม่านที่ไม่ใช่การรบตามแบบที่ท่านอาจารย์ขงเบ้งเคยเจอมานั้นผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรเรื่องราวจะเป็นอย่างไรอย่าลืมติดตามรับชมรับฟังการวิเคราะห์กลยุทธ์สามก๊กกับรายการสามก๊กพอดแคสต์โดยผมดร.ณัฐกฤตเปาอินอาจารย์มิกซ์ขอบคุณท่านผู้ชมจากทั่วทุกสารทิศท่านผู้ชมในประเทศไทยพี่น้องชาวสปป.ลาวและทุกท่านที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกขอบคุณจากใจจริงๆและพบกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจียนขอบคุณสวัสดีครับ